สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Auto Garage วันนี้ผมมาจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับรถออฟโรดรุ่นใหม่ล่าสุดจากโตโยต้าที่บอกเลยว่าถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งคนที่รักการผจญภัยและคนที่มองหารถยนต์ที่แข็งแรงทนทาน ใช้งานได้ทุกสภาพถนนและนี่ก็คือ 2026 Toyota Hard Top 4x4 รุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นาน มาพร้อมการปรับดีไซน์ใหม่ภายในหรูหราฟีเจอร์จัดเต็มสมรรถนะที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์ และราคาที่ถือว่าคุ้มค่าสุดๆ เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Toyota Hard Top 4x4 ปี 2026 ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นรถออฟโรดตัวจริงที่ดุดัน แข็งแกร่งและทรงพลังด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบรังผึ้งสีดำด้าน ตรงกลางติดตั้งโลโก้โตโยต้าสีเงินขนาดใหญ่ที่ดูโดดเด่น กันชนหน้าถูกออกแบบใหม่ให้มีความบึกบึนและพร้อมลุย ไฟหน้าเลดทรงเหลี่ยมดีไซน์เข้มขรึมพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ให้ความสว่างชัดเจนแม้ในเวลากลางวัน ด้านบนยังติดตั้งไฟสปอตไลท์เสริมเพื่อช่วยเพิ่มทัศนวิสัยยามค่ำคืน ด้านข้างตัวรถเน้นเส้นสายเหลี่ยมคมที่ดูแข็งแรงและดุดัน ซุ้มล้อขนาดใหญ่ที่หุ้มด้วยพลาสติกกันกระแทกสีดำช่วยปกป้องตัวรถเวลาลุยเส้นทางทุรกันดาร ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วหุ้มด้วยยางออฟโรดดอกใหญ่ที่พร้อมลุยทุกสภาพถนน มีบันไดข้างแบบเหล็กเพื่อความสะดวกในการขึ้นลง และกระจกมองข้างทรงเหลี่ยมขนาดใหญ่เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยการขับขี่ ด้านท้ายของ Toyota Hard Top 4x4 2026 ถูกออกแบบให้ดูแข็งแรงไม่แพ้ด้านหน้า ไฟท้ายเลดดีไซน์สี่เหลี่ยมแบบตั้งตรงกันชนหลังแบบเหล็กที่รองรับการลากจูงได้จริง พร้อมที่ติดตั้งยางอะไหล่ขนาดใหญ่บนฝาท้ายสไตล์ออฟโรดแท้แท้เสริมด้วยบันไดปีนขึ้นหลังคาที่ติดตั้งอยู่ด้านหลังเพื่อความสะดวกในการใช้งาน เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร Toyota Hard Top 4x4 2026 จะสัมผัสได้ถึงความกว้างขวางและบรรยากาศที่ผสมผสานความดิบแบบออฟโรดเข้ากับความทันสมัยแบบรถ SUV พรีเมียมเบาะนั่งหุ้มหนังแท้คุณภาพสูงเบาะคู่หน้าถูกออกแบบมาให้รองรับสรีระอย่างดีและปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง ส่วนเบาะหลังมีพื้นที่นั่งกว้างขวางและสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ คอนโซลกลางดีไซน์ใหม่ที่ดูกระทัดรัดและใช้งานง่าย ติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาด 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเครื่องเสียงพรีเมียมจาก JBL ที่ให้คุณภาพเสียงกระหึ่มและคมชัด แผงหน้าปัดเป็นแบบ Full Digital ที่สามารถปรับการแสดงผลได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโหมดออฟโรดที่แสดงองศาการเอียง มุมไต่เขาหรือข้อมูลระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ภายในยังมีฟีเจอร์ที่อำนวยความสะดวกครบครัน เช่นระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง พอร์ตชาร์จ USB-C หลายตำแหน่งรวมถึงที่ชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน และที่เก็บของรอบคันที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานจริง มาดูกันที่สมรรถนะ Toyota Hard Top 4x4 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 210 แรงม้า และแรงบิดสูงถึง 500 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time CWD ที่มาพร้อมโหมดเลือกการขับขี่ทั้ง On Road และ Off Road เช่นโหมดหิน โหมดโคลน และโหมดทราย เพื่อให้รองรับทุกสภาพถนน ระบบช่วงล่างด้านหน้าแบบ Double Wishbone และด้านหลังแบบ Four Link Coil Spring ปรับจูนมาเพื่อรองรับทั้งการขับขี่บนถนนเรียบและเส้นทางออฟโรดที่สมบุกสมบัน ระยะความสูงจากพื้นถึงตัวรถมากกว่า 230 มิลลิเมตรทำให้ผ่านอุปสรรคได้สบายพร้อมมุมไต่และมุมจัดที่สูงกว่ารุ่นก่อนหน้า ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกทั้ง 4 ล้อพร้อม ABS และระบบช่วยกระจายแรงเบรก EBD รวมถึงระบบควบคุมเสถียรภาพการขับขี่ VSC ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Hill Start Assist และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาด Hill Descent Control นอกจากนี้ Toyota Hard Top 4x4 2026 ยังมาพร้อมชุดระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และช่วยควบคุมพวงมาลัย ระบบตรวจจับมุมอับสายตากล้องรอบคัน 360 องศา และเซ็นเซอร์รอบคัน สำหรับราคาจำหน่าย Toyota Hard Top 4x4 2026 เปิดตัวในประเทศไทยด้วยราคาที่ประมาณ 1,650,000 บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และรุ่นท็อปที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครัน ราคาจะอยู่ราวๆ 1,850,000 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่าสำหรับรถออฟโรดที่มอบทั้งความแข็งแกร่ง ความปลอดภัยและฟีเจอร์สุดล้ำ สรุปแล้ว Toyota Hard Top 4x4 2026 คือรถออฟโรดแท้ๆ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งสายลุยและสายใช้งานจริง มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่ดุดันภายในที่กว้างขวางและสะดวกสบาย เทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะที่พร้อมเผชิญทุกสภาพถนน และราคาที่เหมาะสมหากคุณกำลังมองหารถคู่ใจที่ไว้ใจได้ทั้งในเมืองและนอกเมือง บอกเลยว่า Toyota Hard Top 4x4 รุ่นใหม่นี้คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้ามครับ